สวัสดีค่ะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ถนนพระอาทิตย์ค่ะ กับรายการ Clubaroy สัญจรค่ะ เขาบอกว่าเส้นนี้มีร้านอาหารน่ารับประทานหลายร้านมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากันที่ร้านแรกเลยดีกว่ากับร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวนค่ะ
เยี่ยม
ตอนนี้มาถึงร้านโรตีมัตตบะค่ะ เขาบอกว่ามาย่านนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ มีเมนูอะไรแนะนำให้หนูบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยนะคะ มีโรตีที่เป็นหวานๆทานนมน้ำตาลเนี่ย แล้วก็มีมัตตบะเป็นไส้ไก่
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรตีจิ้มแกง
ค่ะ
มีข้าวหมกไก่ ซุปหางวัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หลายอย่างเลยค่ะ
งั้นหนูเอาเป็นนมน้ำตาลแล้วกันค่ะ ใส่กล้วยด้วยใช่ไหมคะพี่
อ่ามีมีมีกล้วยก็มีค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมหนูเอาหนูเอาแบบนี้ ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราเดินกันอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์นะคะ เดินกันมาจนถึงร้าน Bean and Us ค่ะ เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ย่านนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าเปิดมาได้ สาม เดือน แสดงว่าต้องมีกาแฟอะไรเด็ดๆให้เราได้มาลองชิมแน่นอนนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็น่ารักมากๆเลยนะคะ มองจากภายในบรรยากาศแล้วแต่งดูเรียบๆแต่ว่าดูมีสไตล์ค่ะ
สำหรับเมนูนี้จะเป็นไอซ์ซอยลาเต้นะคะ
ค่ะ นี่เลยนะคะไอซ์ซอยลาเต้ค่ะ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งจะเป็น fruit toast ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้น่าทานมากเลยนะคะ รสชาติออกเหมือนเรากินน้ำเต้าหู้แล้วก็ผสมกาแฟนะคะ กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ฝีมือของเจ้าของร้านเองด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมกับขนมค่ะ